ต่อกันที่ภารกิจขององคมนตรีนะครับทางองคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชน songkhla ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ที่ศูนย์วิทยาบริการวิทยาลัยชุมชน songkhla อำเภอเทพาจังหวัด songkhla พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชน songkhla ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญาจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คนครับจำแนกเป็นสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น ห้าสิบห้า คน สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย สี่สิบห้า คน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สิบสอง คน และสาขาวิชาการจัดการ หก คน พร้อมมอบโล่และเกียรติคุณเชิดชูเกียรติแก่บุคคลและนักศึกษาที่มีผลการเรียนและผลการทำกิจกรรมดีเด่นครับ
โอกาสนี้นะคะก็ได้ให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ความว่าผู้สำเร็จการศึกษาถือเป็นความภาคภูมิใจในความมุ่งมั่นเล่าเรียน โดยมีครอบครัวเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนและร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนพึงระลึกเสมอค่ะว่าต้องประพฤติตนเป็นบุคคลที่ดีของชุมชน มีจิตสาธารณะและปฏิบัติตนในแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรม มีดุลยพินิจไตร่ตรองว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนที่จะเกิดประโยชน์ต่อครอบครัวและชุมชน หากปฏิบัติได้เช่นนี้นะคะ ก็จะส่งผลดีต่อการพัฒนาประเทศชาติสืบไปค่ะ
วิทยาลัยชุมชน songkhla ได้จัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเป็นระยะเวลาว่า สิบห้า ปีนะครับ เปิดสอนสาขาวิชาตามความต้องการของผู้เรียนในระดับอนุปริญญาจำนวน หก สาขาวิชา ได้แก่สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการท่องเที่ยว และสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน มีนักศึกษาสำเร็จการศึกษาไปแล้วรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คนครับ
ในวันเดียวกันนี้นะคะ องคมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านป่าโอน ตำบลเทพา อำเภอเทพาค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา โดยมีนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นายอำเภอเทพา ผู้อำนวยการโรงเรียน บุคลากรทางการศึกษา คณะครูนักเรียนและส่วนราชการให้การต้อนรับค่ะ โรงเรียนบ้านป่าโอนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หก ตำบลเทพา อำเภอเทพา จังหวัด songkhla ปัจจุบันค่ะมีนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบแปด คน จัดการศึกษาภายใต้กรอบสามเสาหลักห้ากลยุทธ์ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบแคม พร้อมทางสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในรายวิชาต่างๆ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกที่ดี มีความกตัญญูตามเป้าหมายหลักของโรงเรียน คือมารยาทดี มีวินัยใจอาสา ส่งผลให้นักเรียนนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะชีวิต และก็ทักษะอาชีพ มีจิตอาสาช่วยเหลือส่วนรวม และสามารถอยู่รวมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยทางโรงเรียนค่ะได้ขับเคลื่อนการพัฒนาน้อมนำศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติเพื่อสานต่อพระราชปณิธานสร้างคนดีสู่สังคม
จากนั้นองคมนตรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่โรงเรียนบ้านคู่ในสังอำเภอจะนะและรวมประชุมหารือกับคณะผู้บริหารครูตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนรับฟังรายงานแผนงานผลการพัฒนาและการจัดการตามแนวทางการพัฒนาโรงเรียนนะครับ โครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษาเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจะมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนโดยได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อนำไปช่วยเหลือสถานศึกษาสนับสนุนเด็กที่นักเรียนที่ยากจนนะครับแต่มีความประพฤติดีให้ได้รับทุนพระราชทานและมีโอกาสทางการศึกษาจนประกอบอาชีพได้ครับ